ไอ้น้ำยาหม้อน้ำหรือน้ำยาหล่อเย็นเนี่ยหากปล่อยให้แห้งหรือหมดเกลี้ยงเนี่ยจะส่งผลเสียต่อระบบระบายความร้อน ทีนี้มันก็จะมีคำถามตามมาว่าจริงหรือเปล่า เติมน้ำยาหล่อเย็นในหม้อน้ำเนี่ยใช้แค่น้ำเปล่าก็พอ แล้วถ้าใช้แต่น้ำเปล่าเนี่ยจะส่งผลต่อรถยังไง ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel First Start นะครับ พักหลังมาเนี่ยรู้สึกว่าเครื่องรถผมมันจะร้อนมากกว่าปกตินะผมก็เลยมาเปิดดูไอ้น้ำยาหล่อเย็นนี่ตรงนี้ อืม ปรากฏว่าโอ้โห มันแบบแห้งมันแห้งหรือเปล่าหรือว่ามันเหลือนิดนึงผมก็ไม่รู้นะ แต่ว่ามันน่าจะแห้งแหละมันน่าจะหมดนะเออนี่ตรงนี้มันเราสามารถเช็คได้จากตรงนี้นะทุกคนนะแต่ว่ามันขุ่นๆมันก็มองไม่เห็นนะนะเออผมก็เลยมาเปิดดูโอ้โหรู้สึกว่าแบบ แห้งแบบแห้งมาก ซึ่งไอ้น้ำยาหม้อน้ำหรือน้ำยาหล่อเย็นเนี่ยหากปล่อยให้แห้งหรือหมดเกลี้ยงเนี่ยจะส่งผลเสียต่อระบบระบายความร้อนนะครับเอ่อมันจะทำให้เครื่องพังได้นะครับทีนี้เนี่ยหากมันฉุกเฉินจริงๆเครื่องร้อนในระหว่างเดินทางนะครับให้จอดรถ และรอให้เครื่องเย็นแล้วค่อยเติมน้ำยาหล่อเย็นหรือว่าเติมน้ำเปล่าลงไปนะครับเพื่อจะได้ทำให้ระบบระบายความร้อนเนี่ยทำงานได้อย่างปกติเออแต่ว่าน้ำเปล่าเนี่ยเราสามารถเติมได้ชั่วคราวก่อนได้นะครับหากมันจำเป็นจริงๆแต่ว่า ก็ไม่ควรเติมน้ำเปล่าตลอดเนาะเออ เออน้ำเปล่าที่ใช้นะครับผมก็แนะนำให้เป็นน้ำกินดีกว่าให้เป็นน้ำดื่มอ่า เพราะว่ามันจะสะอาดเออจะเป็นน้ำที่สะอาดกว่าน้ำประปาทั่วไป ทีนี้มันก็จะมีคำถามตามมาว่าจริงหรือเปล่าเติมน้ำยาหล่อเย็นในหม้อน้ำเนี่ยใช้แค่น้ำเปล่าก็พอ ผมจะบอกว่ามันก็ไม่จริงหรอกนะครับเพราะว่าน้ำเปล่าเนี่ย มันจะมีจุดเดือดที่ต่ำกว่าหรือว่าเดือดเร็วกว่าน้ำยาหล่อเย็นนั่นเอง น้ำเปล่าเนี่ยจึงระบายความร้อนขณะที่เครื่องยนต์ร้อนจัดได้ไม่ดีพอนะครับทำให้มีโอกาส overheat สูงซึ่งไอ้คำว่า overheat เนี่ยก็คือเอ่อ การที่แบบว่าเครื่องเราเนี่ยร้อน มากกว่าปกติที่ใช้งานนั่นเอง แล้วถ้าใช้แต่น้ำเปล่าเนี่ยจะส่งผลต่อรถยังไง เอ่อต้องบอกว่าหากเราใช้แต่น้ำเปล่าเนี่ยมันก็ใช้ได้นะครับแต่ว่าเราควรใช้แบบ เอ่อ เฉพาะยามฉุกเฉินหรือว่าใช้ชั่วคราวจะดีกว่านะครับเพราะว่าหากเราใช้แต่น้ำเปล่าเนี่ยมันจะส่งผลเสียต่อระบบระบายความร้อน อ่าโดยเฉพาะเอ่อรถที่แบบมีหม้อน้ำนะครับ ที่เป็นพวกอลูมิเนียมเนี่ยมันจะส่งผลต่อเครื่องยนต์อย่างรวดเร็วเลยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เกิดสนิมนะครับ ตะกรันตะกอน แล้วก็เกิดการกัดกร่อนได้ง่ายนะครับ โดยโดยเราสามารถตรวจสอบได้โดยการถอดท่อยางนะครับ ที่ต่อจากหม้อพักน้ำออกมาดูนะครับอ่าจะเห็นได้ว่านะครับมันจะมีคราบและร่องรอยของการเกิดตะกันนะครับ ซึ่งหากร้ายแรงมากๆเนี่ยอาจถูกกัดกร่อนจนแตกผุแหว่งและนี่เองนะครับก็เป็นสาเหตุที่ทำให้หม้อน้ำนะครับ แผงหม้อน้ำของเราเนี่ยและทางเดินน้ำนะครับ เกิดการอุดตันเนี่ยครับ นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้แหละเออ อันนี้เนี่ยผมจะบอกว่ามันก็มาจากเจ้าของ คนแรกนะครับ นี่ เออมันก็เป็นประมาณนี้แหละนะ อ่า จนทำให้ระบบนะครับ ระบายความร้อนออกมาได้ไม่ดีเออ น้ำในหม้อน้ำแห้งนะครับ จนเครื่องร้อนจัดและความร้อนขึ้น หรือก็คือ overheat นั่นเองนะครับ นี่ โดยในวันนี้นะครับ ผมก็ เครื่องมันแบบร้อนมากกว่าปกตินะ ผมก็เลยว่าจะมาเติมน้ำเปล่าชั่วคราวไปก่อน เพราะว่า ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาออกไป ข้างนอกเท่าไหร่นะ เพราะว่าช่วงนี้มันก็สอบนะ ผมก็เลยมีน้ำเปล่าอยู่ขวดนึงเนี่ย แนะนำว่าใช้เป็นน้ำดื่มดีกว่านะครับ เพราะว่าไอ้น้ำ ประปาหรือว่าน้ำ ที่เราเปิดเอาตามก๊อกเนี่ย มันจะมีตะกันตะกอนอะไรที่ทำให้มันเป็นคราบนะนี่เห็นไหม
อย่างเท่เลยว่ะ
อะไรนะครับ
โอเท่เกิน
เฮ้ยเกิน โอเคมาเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันต่อดีกว่า ตอนนี้ผมก็จะมาเติมไอ้น้ำยาเอ้ยไม่ใช่สิ เติมน้ำเปล่า เออ ให้เติมเป็นน้ำสะอาดนะทุกคนเดี๋ยวผมเปิดนี้ก่อน เปิดน้ำก่อน เติมลงไปเลยนะ เติมแทนน้ำยาหล่อเย็นเนาะ เออ โอ้ย ชึบ เติมลงไปเลยแทนน้ำยาหล่อเย็น ผมย้ำนะครับว่าต้องเป็นน้ำน้ำดื่มดีกว่านะครับ เพราะว่ามันจะสะอาดกว่า มันจะได้ความสะอาดกว่าน้ำประปา เออ ถ้าเป็นไปได้ก็เติมน้ำยาหล่อเย็นเถอะครับ นี่ เต็มเลย โอ้โห รู้สึกว่ามันจะหมดเกลี้ยงเลยนะ โอ้ ถึงว่าล่ะเครื่องร้อน เวลาขับทางไกลๆนี่ เครื่องโคตรร้อนเลย ปกติ ปกติเนี่ยไอ ที่วัดความร้อนเนี่ยเกจวัดความร้อนเนี่ยมันจะขึ้นแบบประมาณเศษหนึ่งส่วนสามขึ้นนิดเดียวเศษหนึ่งส่วนสามของทั้งหมด อ่า ทีเนี้ยช่วงหลังๆพักหลังมาเนี่ยรู้สึกว่ามันจะขึ้นมา โอ้โห แบบครึ่งหนึ่งเลยนะ แบบ โอ้โห มันไม่ใช่แล้ว อ่ะ โอเคเรียบร้อยมา ก็หลังจากนี้คงจะไม่มีปัญหาแล้วแหละ เออ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับ หากว่าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ โอเค เจอกันคลิปต่อไป let's go.